สวัสดีครับบ่าวนัท สารคาม เล่นกับหมาครับวันนี้ ปีโป้เดี๋ยวผมจะแกล้งปีโป้ให้ดูครับ <laughs> โอ้นี่เราก็ เดี๋ยว แกล้งปีโป้ครับแม่เขาไม่อยู่แล้ว
เพิ่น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 กะสีดำเพิ่นเพิ่น
อ้วนไม่เกี่ยว
คนก็ช่วย
มันไม่กัดกันนะ
โอ้
แค่มันอันนี้กันเฉย
ช่วย ช่วยกันช่วยกัน เล่น
ๆเห็นแล้ว
เขาเพลงเดียวได้
เราอยู่ด้วยกันเนาะ
เอา
ตั้งแต่เล็กจนโต
ไปเร็วเร็ว แกล้งปีโป้เดี๋ยวแกล้งปีโป้ ไป ไปปีโป้ แกล้งปีโป้ให้ FC ดู
ก็โหมเพิ่นล่ะ
ปีโป้
เด้
แม่ไม่อยู่แกล้งปีโป้
ยางอะแล้ว
แกล้งปีโป้
มีดำ
อีดำอีดำ
ดำมีดำเปิด
แม่มันแม่มันเฮ้ยมีอ้วนเอาเฮ้ยมีดำ
เออขนมไปใส่
มานี่ ปีโป้อย่าทำน้อง
นี่ ไปแล้ว
ปีโป้ทำไมอารมณ์ร้อนจัง นี่ไง
เอ้า
มาเล่นด้วยแล้ว เนาะมีอ้วนเนาะ
นั่นเพิ่นก็ยังให้อุ้มวน
เติมหน้าเติมหน้าปีโป้
ผ่านแล้วนี่
ผ้าเช็ดตัวของค่อยยังไม่ใหม่เท่ากับผ้าเช็ดตัวหมาที่
เฮ้ยของโนอาสะอาด ใหญ่
จะขอใส่อยู่ดอก
เออเป็นว่า
ซักทุกวันได้น่ะพี่
ซักทุกมื้อได้ติ
ซักทุกวัน
เออ
แน่ๆอย่าให้เขาออกไปสู่อะเอาแม่ให้เขาออกไป
มาเนี่ย อ้วน นี่ใครโทรมา
ซักผ้าโนอาน่ะทุกวันเลย
เออ เออไงเพื่อน รับสิโทรมาก็รับตลอด อะไรนะ
อ้าวเปลี่ยนชุดเร็วจัง
ว่าคือวันยาเขาซ้ำเนี่ย
ผู้รับ ชื่อจากกีกิตติ
ไม่มัน
เด้ พี่เชซี่พี่ก็ซัก
เดี๋ยวพิมพ์ให้นะ
ไม่ไม่ไม่ครับ พี่ซี่สบายสบายต้องแช่ก่อน
โอเค
จะแช่
เออเดี๋ยวพิมพ์ให้ตอนนี้เลย
ถังนั่นแหละ
โอเค โอเค
อะไร
รู้สึกว่า เราจะนั่งโดนน้ำ
ออเดอร์เข้าเหรอ
เดี๋ยวลงชื่อ
อะไร บอกกับ FC ไหม
ครับสวัสดีครับ
ไม่ยังผู้ใดโทรมาบอกคน
กิ๊กโทรมาครับผม
ถอยออกไปอีก มึงอยากตาย
อยากขายเตะ
วัน
ตายมึงก็ลองโทรมา
นี้ วันพระนะคะ วันนี้วันพระนะคะเจ้าที่แรงนะคะ
แต่ไม่แรงไม่รู้แหละดูดิดำปี้
มียังบาดนี่จักกี้เฮ็ดจั่งใดเนาะเนาะ
ไอ้น้ำยาซักผ้าถือ
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ตะผงหรอก
ฮะ ที่มันใช้แป๊บ ใช้แต่แบบเป็นน้ำ อืม เลย
ยับออกไปอีกนะมันจะเห็นหูเดี๋ยวหน่อยยับมานี่ไปแม่มันเปียกเลยนะจะให้น้องเขามานี่ลูกมานี่
จ้ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวอาม่าไปแม่ไปแม่ไปแม่
อ๋อโอเค
ตอนนี้ถึงไหน ดูไปถามแล้วเนาะไปดูถามแล้ว ตอนนี้อยู่ไกล <laughs> ออกจากร้านญี่ปุ่นหรือยัง
โอ้ยก็บอกว่าอย่าไปร้านญี่ปุ่นพี่หนูนาชอบเนาะ หนู
ท่านไปกับใครคะ
แม่น ไปกับลูกสาวหนู
ร้านญี่ปุ่นไหม
อ๋อไปกับ
หนูก็ชอบไป
น้องแรก
จ้า
นะวันนี้ไม่ได้ไปเออนึกไม่ออกวันนี้นะว่าจะไปร้านญี่ปุ่นนึกไม่ออก
กับน้องแวว
อ๋อถ้าเกิดแกไปนุกบอกให้ เนี่ยเผื่อมาพบไง ถาม
เออ
เป็น
เอา FC บอก
ถ้ามึงไปน้องชินาข้าว
FC หน่อย
ไม่ได้ไปว่า
บอกว่างเลย
เออ
สวัสดีค่ะแค่นี้นะคะ พ่อเข้าไปไหนไม่รู้ค่ะ